สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็จะมีเรื่องมาประกาศกันนั่นเองนะคะ ในที่สุดพี่ก็เป็นรอยัลแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือพี่บ้าอีเวนต์สมบัติมากอะว่าบ้าเติมอีเวนต์สมบัติมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำการได้รอยัลมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้คือแบบ ผ่าน cash ไปเยอะมาก ผ่าน cash กับอีเวนต์สมบัติไปเยอะมากอะตอนนี้คือจะครบหมื่นแล้ว ก็คือเดี๋ยวนะ มันต้องไปไหนก่อน <laughs> เฮ้ยคือแบบเติมจนเป็นรอยัลจริงๆอะเติมจนเป็นรอยัลเลยอะคิดดูแล้วกันว่าเติมจนแบบรอยัลใครไม่เชื่อนะคะ ว่าเป็นรอยัลจริงหรือเปล่า <coughs> นี่นะคะ ดาว5,000นะคะ ดาว5,000เมื่อเช้านี้เลยนะจ๊ะคือแบบทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมถึงบ้าได้ขนาดนี้ อะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหมว่า เป็นรอยัลแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปปราสาทพีพีโอเค โอ้ยคือแบบรอยัลอะเธอฉันต้องเป็นรอยัล <laughs> นี่ได้เอาเทมรอยัลสวยเลยนะคะ Oh my god Oh my god โอโอเค โอเค ได้1,000ครานะคะ บัตรเฟรชช็อปผงวิเศษ รอยยิ้ม100,000นะคะ บัตรกาชา VIP นะคะเหรียญตา <laughs> ก็คิดว่าก็แบบเอ๊ะอีฉันต้องบ้าแค่ไหน ก็อยากจะต้องบอกถึงก็ต้องขั้นบอกเลยว่า เอ๊ะบ้าแค่ไหน คือแบบ VIP Royal ต่อไปก็จะอาจจะมาสุ่ม VIP Royal นะคะ ดูรางวัล VIP ต้องเป็น Royal Blue ยังไงอะต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะเป็น Royal Blue ลูกให้ดูสิก็คือเติมอีก100กว่าบาท ใช่ไหม เติมอีก100กว่าบาทก็น่าจะได้ขึ้นเป็น Royal อืมอืมไม่น่าใช่นะ <laughs> ไม่น่าใช่ เดี๋ยวเรื่อง Royal Blue เอาไว้ช่างหัวมันก่อนนะคะ ก็คือเป็น Royal แล้วนะคะ เป็น Royal แบบ โอ้เป็น Royal คือบ้าจริง คือตอนเนี้ยพยายามปั้นอีเวนต์สมบัติอยู่ให้ได้คะแนนครบหมื่น คือถ้าเกิดได้คะแนนครบหมื่นปุ๊บอะคือมันจะเป็นไทยทันทีเลยเว้ย คือแบบฉันเสียกับมันมาเยอะแล้ว ฉันต้องเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือนี่ดู คือแบบอีกแค่500กว่า ฉันก็จะเป็นไทยแล้ว จะแบบบ้ามาก คือแบบไม่คือแบบมันโคตรบ้า คืออาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะคะต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะจ๊ะ โอเค นะคะ เหลืออีกไม่เท่าไหร่ เรามารับของกันดีกว่านะคะ ได้รับเหรียญตามมาแล้วนะคะ เออเดี๋ยวบัตร VIP อยู่ได้กี่วัน6วัน เดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มแล้วกันเนาะไม่รู้จะสุ่มอะไรเพราะว่า VIP ที่มีอยู่ก็สุ่มไปแล้วนะจ๊ะ เออไม่น่ามันรีบรับเลยเนาะ รีบรับทำไมเนี่ย ไม่น่ารีบรับเลย บัตรเฟชช็อปเดี๋ยวจ้ะ1,000 cash นะจ๊ะ อารมณ์นี้คือแบบอีฉันเคยได้มาแล้วนะจ๊ะแต่แบบ เออ นะคะ ก็เดี๋ยวใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ รอติดตามกิจกรรมนะคะทำการแจก 1,000 cash นะคะ ก็ถึงไม่แจกถึงพันหรอก แต่ก็แบบแจกสัก200-300อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นส่งของขวัญอะไรพวกนี้ หรือไม่งั้นพี่อาจจะใช้หมดกับอีเวนต์สมบัติไปก่อนหรือเปล่า ต้องดูกันนะคะ อยู่ใน Pixie Hollow มาเยอะละเรามาใช้ไอเทม ของสวนกันดีกว่านะจ๊ะ คือแบบ มีความรีไซเคิลรีไซเคิลอะไรอ๋อ ได้อนูบิชมานะคะ โอเค มาค่ะ เรามาตกแต่งบ้านกันดีกว่านะจ๊ะ ไม่ได้จะรีนะจ๊ะ จะตกแต่งบ้านจ้ะ เออ นี่เลยจ้า อากาศเอาเป็นอันนี้แล้วกัน น่าจะโอเคกว่าเนอะเป็นบรรยากาศบรรยากาศยังไม่ได้ใส่นะจ๊ะ อันนี้เป็นห่วง VIP Royal นะคะ หินวาร์ปไม่เปลี่ยนช่องวาร์ปไม่เปลี่ยน ป้ายนะคะ โอเคเรียบร้อย คือมันไม่มีของใหม่ให้ดูหรอว่าอีฉันได้อะไรมาแล้วฉันจะแบบนี้ไง ใส่ใส่ เฮ้ย คือมันสวยเด้อ มันสวยเด้อ เออ ใส่ติดตั้งครบหรือยัง ติดตั้งครบแล้วแหละ หุยดูแบบ ดูเพลง โอเคนะคะ ก็สิ้นสุดกับการเป็นรอยัลไว้แค่นี้นะคะพี่อาจจะเอาเงิน ไปผ่านกับ อีเวนต์สมบัติสักพักหนึ่ง <laughs> นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ลองดูรอดูในใดได้นะคะว่าจะมีกิจกรรมมาเมื่อไหร่ แต่ว่าก็น่าจะจัดกิจกรรมเร็วๆ เพราะว่าพี่จะบอกว่ายังไงดี พี่อาจจะแบบ ใช้เงิน เอ้ย ใช้แค่เปลืองนะจ๊ะ เออ อาจจะหลังลงคลิปไปอาจจะเขียนกิจกรรมไว้หรือว่า อะไรยังไงไว้นะคะ ก็คงเป็นแจก cash นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากร่วมสนุกสามารถเข้ามาร่วมสนุกได้ คือตอนนี้เริ่มอาการดีใจเริ่มหายไปแล้วนะคะ เนื่องจากตื่นเต้นมากไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ จริงๆสวนมันก็สวยเด้อสวนคือสวยเลยแหละ แต่แบบ ก็พยายามสงบสติอารมณ์สงบเสงี่ยมใจนิดนึง <coughs> อะไรนิดนึงนะคะ เพราะว่า ดีดาเกินมันจะไม่ดี นะคะ เรามาเปลี่ยนแผนตารอย่อก่อน ไม่สวยไปเลยสวยไปเลยจ้าโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อาจจะมีคลิปเปิดตู้แห่งความลับ ที่จะทำมันเดียวกันนี้ คือตู้แห่งความลับ ตู้แห่งความลับต้นเดือนอะยังไม่ได้ทำเลยนะเอ้ยคือทำไปแล้วยังไม่ได้ลง แล้วนี่คือตู้แห่งความลับอันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ เราก็ยังไม่ได้ลงอันแรกนะจ๊ะคือ เอาเป็นว่าเดี๋ยว <laughs> อาจจะอัดลงให้เพราะว่า หลาย ๆ วันมาคือมันไม่มีคลิปลงแล้วเราก็ลืมอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะลืมเพราะว่าทำงานเยอะนะคะสำหรับวันนี้ยังไงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย